ในแต่ละวัน พ่อแม่หลายคนพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ดูแลลูก กินอิ่ม นอนหลับ ไปโรงเรียนปลอดภัย มีเสื้อผ้าพร้อม หนังสือครบ แต่รู้ไหมคะว่ามีเรื่องเล็กๆบางอย่างที่สำคัญมาก และเรามักจะลืม นั่นคือการฟังลูกด้วยหัวใจ บางทีลูกอยากเล่าเรื่องที่โรงเรียน บางทีแค่เรื่องการ์ตูนที่ชอบ หรือเพื่อนใหม่ที่เล่นด้วย แต่มันกลับถูกตัดบทด้วยคำว่า เดี๋ยวแม่ยุ่ง หรือไว้ค่อยเล่า ลองคิดดูนะคะ ถ้าทุกครั้งที่ลูกอยากเล่าเราไม่ฟัง ไม่นานเด็กคนนึงจะเริ่มไม่พูด และเมื่อถึงวันที่เขามีปัญหา เขาอาจเลือกเงียบมากกว่าขอความช่วยเหลือ การฟังไม่ใช่แค่ได้ยินเสียง แต่คือการมองตา เอาใจใส่ และตอบสนองอย่างเข้าใจ เพราะสำหรับเด็กความรู้สึกสำคัญกว่าคำสั่งหรือของเล่นแพงๆ มีนาอยากชวนพ่อแม่ทุกคนหยุดสักสามนาที แล้วหันไปฟังลูกให้เต็มหัวใจ แค่นั้นเขาจะรู้ว่าเขาสำคัญ พอพอ แล้วคุณล่ะคะ เคยรู้สึกแบบนี้กับพ่อแม่ตัวเองไหม หรือมีเรื่องอะไรที่ลูกเคยพูดแล้วคุณยังจำได้อยู่ กดไลค์ กดแชร์ ยน กดติดตาม มีนา มีเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังทุกวันค่ะ